สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชมรถนะคะ Hino นะคะ ตัวนี้รุ่นHino Jo 7E นะคะ เครื่อง common rail ค่ะ ตัวนี้นะคะ วันนี้ออกไปนะคะ ออกวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 นะคะ พฤษภาคมค่ะ ออกอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะของเราจะไปที่แค่อำเภอสตึกนะคะ ลองไปชมดูได้นะคะ เจอที่ไหนก็ลองชมแบบงานจริงได้ค่ะ ที่อำเภอสตึกนะคะ ที่บ้านสนามชัยค่ะ ไปไม่ไกลนะคะ อันนี้ลูกค้าไปลองก็เลยจะติดโคลนนิดนึงเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นภายในนะคะ ภายในของเรา
งานหลายๆเด้อคำคุณ
อันนี้ลูกค้าเอาไปลองแล้วทีนี้โคลนมันจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตก ภายในสวยนะคะ คันนี้ลูกค้ารับแบบสภาพเดิมๆไม่ได้แต่งข้างหน้าอะไรมากนะคะ ใส่แค่หมวกแล้วก็ ไฟข้างหน้านะคะ ส่วนกระจกนาซาตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ให้ใส่เนาะ สั่งยังไงก็ได้อย่างนั้นเลยนะคะ ที่นี่ทำให้ได้ค่ะ ทางอู่เราทำให้ได้นะคะ อันนี้ส่วนสีลูกค้าสั่งเอาเองนะคะ ตัวนี้เพราะว่าลูกค้ามา มัดจำไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้ประกอบค่ะ ก็เลยสั่งสีได้เลยนะคะ
มาเอาหรือว่า ผมผ่านมาเอาหรือว่า